เฮ้ยคุณบอกว่า ห้ามเอาอาหาร
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทางนี้เขา
วันนี้มาอีกแล้วจ้าไม่ใช่มาอีกแล้วนานๆจะมาสักทีค่ะ วันนี้เราแม่จะพาน้องหมูมาซื้ออาหาร
ดูที่
อาหารญี่ปุ่นค่ะ ร้านซูชินินจาค่ะ
โอเค
ที่ตลาดกระทุ่มแบนจ้า
ไป
ไปกันเลย
เจอแล้ว เจอแล้ว จะไปเก็บมาได้ยังไง
เล่นดีๆลูกเล่นดี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปะ
ๆระวังตกนะลูก
ดีๆเดี๋ยวตกลูก
น้องหมูระวังตกลูก เล่นดีๆลูก อุ้ย ระวังตกค่ะลูก สงสัยเชือกตรงนั้นไม่ได้ค่ะลูกไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ค่ะ <laughs> มีแถมเต้นด้วย อึ๊บ
เขาไม่หลงคนแก้วนะ
หลบให้เพื่อนไปก่อนลูกหลบให้เพื่อนไปก่อนหนูหลบ อ่าเก่งมาก หลบให้เพื่อนไปก่อน อ่าแล้วหนูค่อยเดินไป
ไม่ไม่ไม่กระโดด พี่อย่า เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยว มาให้พี่กระโดดใช่ป่ะ ไม่ พี่มาจับหนูสิ พี่มาจับไม่ได้สิไม่ใช่ใจ ว้าว
เข้าไปนั้นไม่ได้ลูกเก็บอุปกรณ์ลุงเขา
ประตูลึกลับ ว้าว เฮ้ยมันมีหลามด้วย
อีกนิดเดียว จบ
ทานที่ร้านหรือรับกลับบ้านคะ
กลับมา
ได้ค่ะ อันนี้ลูกค้านั่งดูเมนูที่เก้าอี้ก่อน
นี่อีกอันหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ รับอะไรอีกไหมคะลูกค้าตอนนี้สี่ชิ้นค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยสีนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็สีแดงนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
อย่ามาขาดของพี่เขาลูก แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง อืมก็มีเป็นพวกทำแค่นี้ นี่จะเป็นข้าวเป็นต่าง
อันนี้จะเป็นเมนูข้าวค่ะ
ๆได้กี่ชิ้นแล้วคะ
อ่าเจ็ดกันค่ะ
เจ็ดชิ้น ช่วยใส่ โอ้น้องหมู
ฮะ
เป็นไงอะชูชิอะ
อร่อย
อร่อยโหกินหมดเลยเหรอเนี่ย
อยู่เลย
โอ้โหหิวข้าวเหรอจ๊ะ
ใช่
หิวมากเลยเหรอ
ชอบแต่ว่าเบื่อข้าวแต่ว่าหนูหนูไม่เบื่อซูชิ
อ๋อหนูทานข้าวทุกวันแล้วหนูเบื่อข้าวหนูอยากเปลี่ยนอาหารบ้างเหรอลูก
ใช
อ๋อแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
่ อร่อย
อร่อยมากไหมคะ อ๋อเอากินลองกินอีกคำดิให้ป้าป้านานาดูสิ
อร่อย
นี่แม่ป้อนดีกว่าอ่ะ อืมรสชาติเป็นไง
อ
ยำ
ร่อย
อาโยยโอ้โหอยากจะหิวมากเลยค่ะ กินคนเดียวหมดไป โอ้ยหลายชิ้นนะเนี่ยแม่ก็นับจำจำไม่ได้ซื้อมาสิบสองชิ้นใช่ไหมเหลืออยู่ห้าก็กินไปหก ไหมหรือเจ็ด หรือเท่าไหร่แต่ไม่รู้อะค่ะว่ากินไปเท่าไหร่แต่จำได้ว่าสิบสองชิ้นอะเหลืออยู่เนี่ยค่ะ
หนึ่งสอง สองตัว
น้องหมูกินหมดเลย โอเคนะคะโอเค